ครับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับในเกม Stick War Legacy part ที่4นะครับ ในวันนี้เราจะมา เล่นโหมดแคมเปญนะครับ การยืนหยัดครั้งสุดท้าย ก่อนที่ เราจะไปนะครับ เราเคยสัญญากับ part ที่แล้วแล้วว่าเราจะเปิดหีบอันนี้ที่มันรอ24ชั่วโมงใช่ไหมเปิดเลยนะครับ ปึ๊บได้อะไร โอ้50เพชรเลย โอ้ของดี มันจะมีอยู่5อันนะครับที่ได้ โอ้โห ขอบคุณ แต่ว่าเราจะไม่เล่นมี skin นะครับ เผื่อบางคนไม่มี skin ไง เราจะเล่นมาพร้อมๆกันดู กลับไปดูคลิปก่อนๆของผมได้นะครับ เอาเดี๋ยว กดออกเพื่อ แป๊บหนึ่ง เราจะมาเอาวันนี้ก่อนนะครับ โอเค มา ด่านพิเศษต่อไปนะครับ โหมดโกรัสชนเผ่า วูดแลนด์ได้ปกป้องทองคำจำนวนมากเอาไว้ ทรัพยากรที่มั่งคั่งของพวกเขาจะช่วยให้ ไอมี มอต้าเจริญรุ่งเรือง ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ และรวมกันเป็นหนึ่งได้ อาวุธและเกราะ พรางน้ำหนักเบาของพวกเขาจะช่วยให้พวกเขาสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และสร้างหน่วยรบได้เร็วขึ้น ยึดครองอาณาจักรที่อุดมไปด้วยทองคำแห่งนี้เพื่อความรุ่งเรืองของ จักรวรรดิออเดอร์ โอเค เราไม่ต้องซื้อคนขุดแร่เพิ่มเลยนะครับ มันมีมาให้แล้ว ซึ่งเราก็จะเล่นไปแบบนี้แหละ ดีเลย เราจะใช้สูตรเหมือนเดิมของเรานะครับ ที่เคยทำ มา อันดับแรกเราจะฆ่า ไม่เรียกว่าฆ่าได้ไหม เรียกว่าทำร้ายดีกว่าครับ เอ้ย ไม่เอาโหดร้าย นี่เราจะทำการ นี่ ซอยเขาไปนิดๆนะครับ จนกว่าเขาจะหมดนะ เรียกว่าซอยนี่แหละ เพราะสเปียร์ต้อนของเขาเคลื่อนที่ค่อนข้างช้านะครับ โอเค เรียบร้อย จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ย นี่ เฮ้ยเฮ้ย ต้องระวังสเปียร์ตอนด้วยนะครับ โอเค เฮ้ย เราจะปิดเสียงดีไหมเนี่ย อือหือ เอ้ย เรียบร้อย เรานี่แหละเรียบร้อย เขาไม่น่าจะเอาไม่เอามาเพิ่มนะตอนนี้ เพราะว่าผู้สร้างเกมคิดว่าเราสู้ไม่ไหว เฮ้ย เฮ้ย ทำไมควบคุมยากจังอะ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านกลับบ้าน จึบ จึบเฮ้ยโอเค เรียบร้อย เฮ้ยไม่ โอเค ยังอยู่ จึบ จึบ โอ้ย เรียบร้อย เรา โอ้ my god เรียบร้อยอ๋อมาเพิ่มอีก ไม่เป็นไร ต่อสู้ขัดขวาง ต่อไปก็นี่ แล้วก็นี่นะครับสเปียร์ตอน โอ้โห เข้ามาเพิ่ม ด่วนด่วนด่วน ด่วนกำจัด อือหือเขากลับบ้าน โอ้ไม่ โอเค เราก็กลับ มาประชากรเท่านี้ก็คงจะพอแล้วนะครับ ซึ่งเราจะทำการบุกเลย โดยเราจะใช้สเปียร์ตอนเป็นตัวกำบังนะ อือฮึ บังเลย อย่าให้เขาบุกรุกได้ จึ๊บ โอเค อุ๊ยอุ๊ยโดน อือหือ เขาก็เยอะนะ เอ้ย เราไปชิดๆสิ รอดไหม รอดไหม เหมือน กองกำลังของเราจะไม่ไหวนะครับ ดักดาบเนี่ย ซึ่งเราจะยืนบล็อกแบบนี้ไปเรื่อยๆ โอเค มา เราก็แทงช่วยสักหน่อย เรา damage เยอะกว่าเพื่อนเนี่ย จึ๊บ เอ้ย ไปทำไมล่ะตรงนั้น โอเค แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เสร็จเรียบร้อยด่านพิเศษด่านที่4นะครับ โอ้ ได้หีมา ได้หีเพิ่มอีก ลองเปิดซิว่าในหีนี้มีอะไร ปรึบ ก็จะได้ไอเทมมา4อันเหมือนกันนะครับ โอ้ ได้เพชรเยอะอยู่นะ ส่วนอันนี้ skin ใหม่ โอเค เดี๋ยวนะ โอเค skin ใหม่จะเป็น skin ไม้โอ้ย กดออกเพื่อ เกเข้ามาแล้ว ต่อไป ด่านพิเศษด่านที่5นะครับ อาจจะยากหน่อยนะ เฮ้ย ผมพลาด อาจจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่า skin ของเขาจะเป็น skin ไฟ อ้าว ลืมอ่าน เดี๋ยวนะ อ่านให้ฟังก่อน <laughs> Borderland Flame ฟีด ฟีด เรฟีดเดอร์นะครับ ไม่ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะ ไม่ค่อยเก่งอังกฤษ ชนเผ่าอสูรกายลาวา อสูร ไม่ใช่สิ อสูรลาวาที่อันตราย ซึ่งรู้จักกันในชื่อของ จุดๆๆ ที่ผมอ่านไปเมื่อกี้แหละ ได้ขัดขวางคุณเพื่อ พวกเขาได้สร้างคลังอาวุธที่ทรงพลังที่สุดใน จุดๆขึ้นผ่านการผสานรวมเวทอัคคีเข้ากับหิน ชายแดนของพวกเขาเต็มไปด้วยเถ้าถ่านของศัตรูของพวกเขา ทนทานความร้อนให้นานพอเพื่อกำจัดจุดๆลงให้ได้อาณาจักรเนี้ย มาต่อไปเราก็เปิดฉากด้วยนักดาบ โอเค เปิดฉากมาก่อน แล้วเราก็จะไปโจมตีคนขุดแร่ของเขา ซึ่งมันก็ยากหน่อยนะครับ เพราะว่าของเขาจะเป็น skin ไฟ แล้วถ้าเราไปตีมันจะสะท้อน damage กลับมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ ลองดูสิ216 สะท้อนมา 44 กี่เปอร์เซ็นต์ก็คำนวณเอานะครับ เพราะว่าผมก็ขี้เกียจคำนวณ อ้าย ไม่ ต้องซื้อมาใหม่ เฮ้ย นักธนูเข้ามา โอ้ my god ธนูของเขายังมาได้เลย ลูกพี่โหดเกินไปหรือเปล่า พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยเถอะ อ้าย อุ้ย ต้องจุกๆมันก่อนนะครับ ให้เลือดเพิ่มของเราเพิ่มขึ้น แล้วก็ อาย สวยแล้ว เอาแล้วไง ไม่โดน ไม่โดน ทำไงดี ต้องจุกแบบนี้งั้นเหรอ งั้นก็ลาก่อน เฮือ ตุยไปด้วยกันเลยนะครับ โอ้โห รออะไรอยู่ล่ะ เราไปทำลายนักดาบของเขากัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เฮ้ย นักดาบเขาก็ยังมาได้อะ ก็ทั้งที่คนขุดเขาไม่มีนะ แปลกไหม โอ้ เป็นไปได้ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูนะ เราทำถูกต้องไหม โอเค เพิ่มมาอีกหนึ่งคนก่อน เรียบร้อยได้ละ ถูกต้อง แป๊บหนึ่งนะ ซื้อมาอีก2 ซื้อเป็น23ผิด ซื้อมา3เฮ้ย ซื้อมา1คน 2อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ขออภัย โอ้โหโหโห มาแล้วโหล สิครับ รออะไรอ่ะ กลับเข้าบ้านกันก่อน เราก็ซื้อสเปียร์ต้นมาเลย 1คนนะครับ จึ๊บ มาซื้อ2 อันนี้ก็2 อันนี้1โอเค โอ้โห ยักษ์เข้ามาแล้ว เอาแล้วทีเนี้ย ซวยแล้วไง ยักษ์เข้ามานะครับ ซื้อนี้สักหน่อย มีเร็วๆ ด่วนด่วนด่วน สกินอันนี้กำลังดีเลยนะครับ หรืออย่าพลาด เหมือนเราจะเอาคนมาเกินไหม เหมือนจะเอามาเกินนะครับคน นี่34ต่อไปรอ39ถูกไหม คงจะถูกนะครับ ถูกแล้วแหละ เราคนมาถูกแล้วนะครับ มาแล้วพ่อมดของเราสามารถเสกบริวารได้สูงสุดกี่คนนะ จึบกดรัวๆเหมือนจะได้3คนเองนะครับ ต่อมาก็คือยักษ์ รอยักษ์ สิ่งสุดท้ายนะครับ นี่ โอเค ยักษ์มาแล้ว เตรียมตัวได้เลยนะครับ ปึ๊บ ต้องรอยักษ์ด้วยนะครับ แต่ว่าให้ลูกน้องเขาไปโดนการก่อต่อกรก่อน แล้วเราค่อยตามทีหลัง เฮ้ย ธนู นักธนูของเรานี่แหละเป็นปัญหาเลย โจมตีแล้วเลือดมันลดนะครับ โจมตีป้อมไม่เป็นไรนะ แต่ว่าโจมตีศัตรูนี่สิเลือดลด ปึ๊บ ยักษ์ของเราโจมตีแรงสุด 125มา อะไรของผม เฮ้ย ยักษ์เข้ามาแล้ว ต่อสู้เขาให้เร็วที่สุดนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เราต้องตีป้อม ตีป้อมด่วนๆ ตอนนี้นะครับกำลังตีป้อมอยู่ โอเค ชนะเป็นที่เรียบร้อย โว้ว ได้สกินไฟนะครับ เป็นเกราะของ เจ้าสเปียร์ตันนะครับ ถือว่าดีเลย โอเค จัดการกับเหล่าคนตาย <laughs> ชนเผ่าที่มีชื่อว่าจุดๆอ่าน โอ้โห กว่าจะอ่านเสร็จ ได้แลกเปลี่ยนเทคโนโลยีของพวกเขา กับ โมโรไคนะครับ หรือรู้จักกันในชื่อราชันทมิตรแห่งความตุย โดยเขาได้เสริมพลังให้กับอาวุธและเกราะ ของพวกเขาด้วยคำสาปแห่งความมืด ซึ่งจะดึงดูดพลังชีวิตจากเหยื่อ ของพวกเขา เป็นการแลกเปลี่ยน โอ้โห ขับไล่กองทัพจุดๆของ โมโรไค กลับไปสู่ที่ลึก ที่พวกเขามา โอเค สูตรของเราไม่มีอะไรมากนะครับ อันดับแรกให้เอาคนขุดแร่มาให้ได้สูงสุดก่อนนะครับ ก็คือ 8 คน แล้วเราจะเอานักดาบรัวๆนะครับ วงเล็บใช้ได้เฉพาะในโหมดปกตินะ สูตรของเราวันนี้ดีมากนะครับ เอานักดาบมารัวๆไม่ต้องเอาตัวอื่นมา เพราะว่าถ้าเอาตัวอื่นมามันจะยุ่งยากไง เอ๊ะ เราเอาตัวอื่นมาดีกว่า เราชอบความตื่นเต้นนะครับ ไม่ชอบความธรรมดา แต่ว่าด่านนี้เราจะไม่สามารถไป กำจัด พวกคนขุดแร่ของเขาได้นะครับ เพราะว่า พวกเขาเนี่ยจะโหดขึ้นนะ จะเรียกว่ายังไงดี ก็คือเขามีพ่อมดเนาะ เขามีพ่อพ้นมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะหลบเลี่ยงพ่อมดแล้วก็ไปโจมตีเขาด้วยได้นะครับ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ต่อมาก็ให้เราควบคุมนักดาบนะครับ เพื่อไปโจมตีเจ้าตัวนี้ จึ๊บ หลบ โอเค ไปโจมตีงั้นเหรอ หลบ หลบตี ปรึ๊บ โอเค โอเค อ๋อย จึ๊บ โอเค โอ้โห มันเสกมารัวๆเลย เราจะใช้สูตรเดิมนะครับ โอ้โห สวยแล้ว มันบุกเรามานะครับ อือหือ งานเข้า งานเข้าสุดๆไปเลย จึ๊บ จึ๊บ นะครับ เฮ้ย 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 เราเอาศัตรูมา เราเอาคนมาไม่ถูก เราเพิ่มอีกก่อน โอเค เป็น 23 คน ถูกต้องนะครับ อาจจะได้ยินเสียงอะไรดังๆหน่อย ฝนบ้านผมตกอีกแล้ว ตกโคตรเยอะเลยนะครับ เอ๊ะ เรามีกำลังเสริมมา สวยงามสิครับ มา เราขว้างหอกใส่จอมเวท โอ้ย ไปโดนซอมบี้เฉย จึ๊บ อือหือ เจ้าตัวนี้แหละ โมโรไคนะครับ เนี่ย ตัวนี้แหละ ตัวเล็กเนี่ย มันจะมีตัวที่โหดตัวกว่านี้นะครับ แล้วก็ชื่อก็คล้ายกันอยู่นะ ก็คือไคไรเดอร์นะครับ ชื่อก็คล้ายกันอยู่นิดนึง ไคไรเดอร์นี่จะโหดมากนะครับ เราต้องระวังเพราะว่ามันโหดกว่าตัวนั้นเยอะ บอกเลย โห กองกำลังแค่นี้ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ มันโหดเกือบจะเท่าบอสของเรา โหดมาก กองกำลังเท่านี้เราสู้ไม่ได้นะครับ โหดเกือบจะเท่าบอสเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่า กองกำลังทั่วไปของเราถ้ามีคนนึงเนี่ยเราไม่สามารถสู้ไคไรเดอร์ได้อย่างแน่นอนนะครับ เชื่อผม ผีพิษมา ช่วยด้วย โอเคเราหลบพิษก่อน โอ้ย พลาดได้ไง หน่วยรูปติดพิษอ้ายคนขุดแร่เรา ไม่ โอเครักษาซะหน่อย อ๋อให้มันมาก่อนเฮือไม่น่าเลย มาเรียกคนยักษ์มาด้วยนะครับ นี่กำลังดีเฮือสเปียร์ตอนของเราเอา my god โอ้ my god จึ๊บ มันดื้อ ดื้อที่สุดในโลก <laughs> อะไรของผมอะ โอ้ย เลือดพวกนี้กำลังลด ก็ช่วยพวกเขาก่อน ให้ปลอดภัย มาเราเอาพ่อมดสองเอายักษ์หนึ่งนะครับ ดูซิใครไรเดอร์มันจะชนะเราได้ไหม ลองดู โอเค ยักษ์ใหญ่ของเรา ไม่ใช่ยักษ์ใหญ่หรอกครับยักษ์ธรรมดาเป็นบอส บอสใช่ไหม หัวหน้านะครับ หัวหน้าทั่วไป หัวหน้าของเราศัตรูทั่วไปนะครับไม่ค่อยโหด แต่บอสเนี่ยมันมีกริฟฟินเนาะ หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับกริฟฟินคืออะไรเดี๋ยวค่อยเอาให้ดูใน part หน้า part หน้าเราจะมาเล่นในโหมดแข่งขัน มา โอเคได้เวลาต่อสู้และกันแล้ว จึ๊บ โอเค ซึ่ง เราจะไม่ปิดเสียงดีกว่า จึ๊บจึ๊บ โอ้ย มากำลังเสริมมาแล้วโอ้โห กลับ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 มันโหดมันโหด โอ้แล้วมันมาทั้งลูกน้องโคตรเยอะเลยเฮ้ยต้องช่วยต้องช่วยต้องช่วยยักษ์เราไว้ ยักษ์เราไม่ได้อึดมาก มันอาจจะอึดนะครับอาจจะอึดกว่าตัวอื่นแต่ว่าประเด็นคือมันโดน damage เยอะกว่าด้วย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับจังหวะนี้แหละตีเลย โอ้ย ตีได้แค่นิดเดียวเองเหรอ โอเคไคไรเดอร์ ก็ไม่ได้สู้ยากนะครับแต่ ก็ถือว่าสู้ยากอยู่ โอเคเรียบร้อยแล้วมันจะเสกซอมบี้มาด้วยไง แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันจะไม่บุกบ้านเรานะครับมันจะเสกซอมบี้มาเรื่อยๆให้ซอมบี้มาบุกบ้านเราแทน ถ้าเราสู้ซอมบี้มันไม่ทันก็จบเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยโมโลไคเราสามารถเรียกได้ เอาชนะจุดๆโมโรไค ของโมโรไคแล้วได้รับ skin แวมไพร์ของสเปียร์ตอนแล้วดูเหมือนว่าจุดจบของความโกลาหลนี้จะกลายเป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นโอ้โห เอาแล้วไงด่านสุดท้าย จะอ่านให้ฟังเลย การยืนหยัดครั้งสุดท้าย การสู้รบครั้งสุดท้าย ศัตรูทั้งหมดของคุณร่วมมือกัน และให้คำปฏิญาณว่าจะทำลายคุณ เพราะคุณได้ยืนหยัดดินแดนของพวกเขา โอกาสเดียวของคุณคือการใช้เทคโนโลยีทั้งหมดที่คุณได้เก็บสะสมมาในชัยชนะครั้งต่างๆ เพื่อถล่มพวกเขา ทำลายรูปปั้นศัตรู ได้เลย ขอแบบนี้ก็จัดให้ แต่มันยากไปหน่อยนะครับ ผมว่า มันอาจจะยากหน่อยนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ยากเกินไป ฝีมือของเราไม่ตก แน่นอน อย่าให้เขาเรียกมาก่อนแล้วก็ไปเลย โอเค จะมาบุกเราก่อนเหรอ เรานี่แหละจะบุกก่อน ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเขาจะมาบุกเราก่อนนะ ถ้าเราไม่ซื้อนักดาบมาปกป้องเนี่ย แล้วเราต้องควบคุมด้วยไง โอ้ย โอ้ย กระโดดทำไม ต้องรอใช่ไหม โอ้ย โอ้ย เกือบตุย ดีนะไม่เป็นไรอะ ไม่เป็นไรก็บ้า ไอ้ ไอ้บ้า จึบ โอเค เฮ้ย เราต้องไปสู้พวกเขาต่อ โอ้ย พวกเขาบุกเรา แอบสิครับ ใช้คำว่าแอบได้ไหม อือฮึ โอ้ my god โหดจัด เอ้ย เราจะรอดช่วงนี้ไปได้ไหมเนี่ย โอเค เราได้มา อือฮึ นักดาบ เรียบร้อยกับจัดของเขาหมดแล้ว อือหือ พวกเขาก็โหดนะเนี่ย เฮ้ย นักดาบพวกเขามา อย่าให้แม้แต่นักดาบมาเด็ดขาด เขาจะมา เหยียบย่ำพื้นที่ของเรา อย่าให้พวกเขาเหยียบย่ำพื้นที่ของเราได้ เราไม่ยอม โอเค คำนวณโคตรดีเลยเรา <laughs> จริงไหม คงไม่จริงหรอกมั้ง เราไม่ใช่คนเก่งหรอกใช่ไหม อ่ะ เราเอาของเรามา เฮ้ย ใน ด่านสุดท้ายนี้ผมจะ ช่วงนี้ผมจะไม่ตัดคลิปนะครับ ผมจะเอาศูนย์มาให้ดูเลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากนะ ซึ่งมันก็มีวิธีชนะที่ง่ายกว่านี้ แต่ว่าผมจะเอาวิธีชนะที่แบบว่า ผมขี้เกียจควบคุมอ่ะ เพราะว่ามันมีวิธีก็คือเราเอานักดาบไปควบคุมให้ยักษ์ตีไม่โดน แล้วก็ตียักษ์เลยนะครับ ซึ่งผมอะเหนื่อยนะครับ ก็เลยไม่อยากจะใช้วิธีนั้น โอเค จึ๊บ จึ๊บ เรียบร้อย มาเอาสเปียร์ต้นมานะครับ ดูตามผมเลยนะ โอเค ต่อไป ก็เอาทั้งสองอย่างมานะครับ เราก็เรียกสเปียร์ตอน ออกมา หนึ่งคน แล้วก็ต่อไปเราก็จะรอเอาพ่อมดนะครับ ของเขามีคนหรือยัง ไม่มี แล้วก็รอไปแบบนี้นะครับ จึ๊บ ผมว่าตัดคลิปรอทองมาเลยดีกว่านะครับ ต่อไปเลยให้เราเอานักดาบมา3คน แล้วก็นักธนูมา2คน แล้วก็รอสเปียร์ต้นเนาะ โอเค รอสเปียร์ต้นมา ตอนที่ผมตัดคลิปนะครับ ผมแค่รอทองเนาะ ผมจะไม่ ได้แบบว่าซื้อตัดตัวอะไรมาก่อนเลย ต่อไปก็รอคนยักษ์คนสุดท้าย มา รอคนยักษ์นะครับ ลืมเลยว่าเมื่อกี้ผมได้ เอาให้ทุกคนดูหรือเปล่าว่าผมซื้อยักษ์นะครับ คงจะเอาให้ดูอยู่แต่ไม่เป็นไร ทุกคนก็ซื้อยักษ์ตามผมได้ตอนนี้เพราะว่าศัตรูคงไม่มาหรอก อ้าว ไม่เป็นไร แค่นี้เอง อย่ามาเยอะก็พอนะ ถ้ามาทั้งยักษ์ทั้งพ่อมดนี่เราก็อาจจะมีโอกาสแพ้ยักษ์ใหญ่ของเขาได้ เร็วๆหน่อยยักษ์ รีบๆมานะคะ ยักษ์เป็นสิ่งจำเป็นมากต่อการสู้บอสใหญ่ แต่ว่ายักษ์นี่จะได้รับ damage เยอะกว่าเพื่อนนะครับ อย่างเช่นบอสใหญ่เขาตี100ใช่ไหม ตัวนี้อาจจะโดนตี500เลยก็ได้นะครับ ตีที2ทีก็ตุยละ โอเค ถ้าเป็นระดับยากมากนะ บอสใหญ่เขาตียักษ์ตัวนี้ตี 2-3ทีก็ตุยละ โอเค ต่อสู้กับเขา กำลังเสริมของเขาต้องระวังนะครับ ไม่เป็นไร ต่อสู้แบบรวดเร็ว รวดเร็วทันใจ ปึ๊บ อย่าเสียเวลา อือหือ ไม่นะ ฝ่ายของเรา อย่าตุยเยอะนะ จึ๊บ เฮ้ย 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 เริ่ม ของเขาถึงจะเป็น skin ภูเขาไฟ skin ไฟนะครับ แต่ว่ามันไม่มีผลกับเรานะ เหมือนกับว่าเขามันตกแต่งเฉยๆนี่แหละ ต่อไปก็กลับบ้านก่อน อือหือ ยักษ์ใหญ่ของเรามาแล้ว เพลงโคตรน่าตื่นเต้นนะ ยักษ์ของเรา เลือดลดนิดนึง เฮ้ย เฮ้ย โอเค กลับบ้านแล้วก็สู้ ยักษ์ของเราจะไปอยู่ข้างหลังเขาดีกว่าเฮ้ย อ้ายเนี่ยโดนถึง225เลยเขาโดน90นะครับเราโดน225ต่างกันไหม จึ๊บ มา ยิงข้างหลังเลย มาเราโจมตียักษ์100เหมือนกันนะครับก็แรงอยู่ โอ้ยโอ้ my god ยักษ์อย่างอึดนะ ทำไงยักษ์ก็ไม่เป็นไรสักทีอะ จึ๊บ อือหือยักษ์ของเราจะตุยแล้ว ยักษ์ของเขาก็จะตุยเหมือนกันแต่ว่าของเขาเป็นยักษ์ใหญ่เฮ้ยของเรายังอยู่รอดได้เรียบร้อย มา ต่อมาสเปียร์ตอนของเราก็จะวิ่งมา ให้เรากดรัวๆนะครับ เนี่ย กดรัวๆเลย โอเคถ้าเราไม่กดรัวๆมันก็จะไม่ไปไหนนะเนี่ยสเปียร์ตอนของเราก็จะโยนหอกใส่ยักษ์นะครับแล้วก็ยักษ์ก็จะ หลับไปขอใช้คำว่าหลับเลย โอเคมีภาษาอังกฤษโคตรเยอะไม่รู้อ่านว่าอะไรนะครับเราก็จะได้มาประมาณ 400-500 เพชรนี่แหละครับจำไม่ได้ ความยากนะครับระดับความยากปกติเวลา71นาทีเวลาทั้งหมด71นาทีนะครับ71นาทีใช่ไหมใช่ โอเค ก็ เป็นไงบ้างครับผมการยืนหยัดครั้งสุดท้ายของผมก็ได้เอาชนะบอสได้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปกันไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม